เอา นั่งที่กันได้แล้วพวกเธอ ต้องให้บอกให้เตือนทุกครั้งเวลาที่ฉันมาสอน แล้วครูคนนี้จะเป็นครูที่สอนแบบโหดมันฮามาก จำเอาไว้ ได้เวลาเข้าเรียนก็มา อ้าว วันนี้ มีเพื่อนๆเธอนะคะอยากให้คุณครูมาดามเปิ้ลทำในส่วนของอิตาเลียนโซดามาดามเข้าใจนะคะว่ามีอีกหลายคนมากเลยโดยเฉพาะมือใหม่ยังไม่เข้าใจว่าอิตาเลียนโซดาคืออะไรนะคะหลายคนที่เป็นมือใหม่เลยนะเขายังไม่เข้าใจแล้วทีนี้เนี่ย ก็หลายเสียงอีกเช่นเดียวกันอยากให้ทำเป็นอะไรอะถุงกระดาษนะคะเพราะว่าแบบแก้วเขาก็ทำเป็นกันเยอะแล้วล่ะทีนี้ถุงกระดาษเขายังงงว่าเขาจะต้องใส่สัดส่วนเท่าไหร่ใส่ไปยังไงก็จืดก็จางทุกทีอะไรอย่างเงี้ยเขาเจอปัญหาแบบนี้นะคะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวพาทำแล้วพวกเธอเอาไปปรับใช้เอาฉันพาเธอทำยังไงพวกเธอก็ปรับนะปรับนะจ๊ะไม่ใช่ไปเปลี่ยนเอาซะจนลูกค้าเธอกินไม่ได้ วันนี้จะทำให้ดู2แบบ แบบแรกเลยคือเป็นแบบสูตรปกติที่มาดามทำขายนี่แหละแล้วโคตรเปรี้ยงป้างเลยเอาจะเอามาทำให้ดูและอีกแบบหนึ่งที่ลูกค้าบอกว่าเอาไม่หวานแต่ขอเป็นโซดานำ มันทำยังไงเดี๋ยวทำให้ดูอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูแล้วพวกเธอก็เอาไปปรับใช้เอาก็เริ่มต้นเลยเนี่ยเอาที่มาดามมีน้ำอะไรมาดามก็เอามาทำให้พวกเธอดูนี่แหละนี่น้ำแอปเปิลเขียวนะคะน้ำแอปเปิลเขียวโซดาสำหรับสูตรถุงกระดาษเลยมาดามทำยังไงเอามา เริ่มเลยมาดามจะใส่ตัวน้ำหวานนะคะลงไปที่100 ml ค่ะ100 ml นะคะ ขอใส่2ครั้งนะคะ ใส่ลงไป100 ml มา จากนั้น มาดามจะใส่ตัวโซดานะคะโซดามาดามใส่ยังไงเหรอนะมา เดี๋ยวทำให้ดูโซดากรุณาแช่เย็นนะจ๊ะเธอแช่เย็นๆนะไม่แช่เย็นไม่อร่อยนะมันก็เหมือนเวลาที่เราใส่ผสมโซดาในเครื่องดื่มบางชนิดน่ะ ไม่แช่เย็นก็ไม่อร่อย รู้เอาไว้ เอา มา ทีนี้มาดามจะใส่ตัวโซดาเนี่ยใส่จากที่ใส่เมื่อกี้เนี่ย100 ml อ่ะใส่ให้ถึงขีด250 ml เลยค่ะใส่ให้ถึงขีด250 ml เคลียร์นะคะไม่งงนะคะใส่ให้ถึงขีด250 ml อ่ะ เอาง่ายๆใส่ไปเนี่ยเพื่อนๆก็คนให้เข้ากันเลย หรือเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่ได้ใช้แก้วแบบมาดามเปิ้ลเมื่อกี้ใส่ตัวน้ำหวานไปแล้ว50ใช่ไหม เพื่อนๆใส่ไปอีก200 ml เพื่อนๆใส่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้นะแก้วแบบนี้นะเพื่อนๆอาจจะงงไงยังไงวะมาดามหนูไม่ได้ใช้แก้วแบบนี้หนูต้องการตวงเลยนะคะคุณตวงน้ำหวานลงไปที่50 ml แล้วใส่โซดาลงไปที่200 ml เคลียร์นะโอเคนะ มา คนให้เข้ากันเลยทีเนี้ย เนี่ย แค่นี้จริงๆที่ฉันทำขายเนี่ย มา จะทำให้พวกเธอดูหมดแหละฉันก็เป็นทุกอย่างให้พวกเธอละฉันเป็นทุกอย่างให้พวกเธอ ยกเว้นเป็นปกติ ตักน้ำแข็งมาเลยครึ่งถุงก็ประมาณนี้ประมาณครึ่งถุงอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะเทลงมา ปึ๊บ แล้วมาดามจะตบท้ายด้วยโซดาลงไปอีกเทลงมาคือเทโซดากลบลงมาหน่อยนึงแต่ไม่หมดขวดนะคะหมดขวดจืดค่ะไม่เอาหมดนะคะมา ของสดของมาดามทำแบบนี้นะคะดูเป็นแนวทางเอานะ ก็จัดการมัดปากถุงเลย แชร์ให้หมดนั่นแหละ มีอะไรฉันก็บอกพวกเธอหมด อ่ะ อันนี้เป็นแบบสูตรปกติที่มาดามทำขายอยู่แล้วนะใส่แบบนี้ทีนี้ถ้าลูกค้าสั่งว่าเอาไม่หวานขอเป็นโซดานำทำยังไงมาดามทำยังไงเดี๋ยวทำให้ดูมา เริ่มเลยมาดามจะใส่ตัว น้ำหวานนะคะมาดามใส่น้ำหวานลงไปที่50 ml นะคะ50 ml เด้อ อันนี้มาดามมีขีดของมาดามอยู่แล้ว ใส่แค่50 ml พอเด้อ อย่าเยอะอย่าเยอะเขาเอาแค่นี้ หรือบางคนเอาน้อยกว่านี้ก็มีนะบางคนชอบแบบนั้นเพื่อนๆต้องคุยกับลูกค้าเยอะๆมาดามพยายามบอกเพื่อนๆเสมอว่าเฮ้ยคุยกับลูกค้าเยอะๆหน่อยนะแล้วเพื่อนๆก็ใส่โซดา ลงไปให้ถึงขีด250 ml เนี่ยนะใส่ลงไปให้ถึงขีด250 ml เนี่ย นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้รสชาติมันจะเป็นแบบนี้มันจะไม่หวานมาก แล้วคราวนี้ ตักน้ำแข็งมาก่อนเดี๋ยวมาดามทำใส่โซดาเพิ่มลงไปอีก ตักน้ำแข็งมาเลย บางคนถ้าชอบหวานน้อยกว่านี้เพื่อนๆใส่สัก30 ml ก็ได้นะน้ำหวานอะใส่ให้เขา30 ml ก็ได้แต่ว่ามาดามเข้าใจนะว่าเพื่อนๆบางคนที่ชงให้ลูกค้าน่ะก็กลัวลูกค้าบ่นว่ามันจืดเกินไปใช่ไหม ทีเนี้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นคุยกับลูกค้าเยอะๆอ่ะพอได้มาอย่างนี้แล้วปุ๊บนะมาดามเทลงไปอย่างนี้แล้วนะมาดามก็จะใส่โซดาราดเข้าไปอีก ใส่โซดาหมดขวดนี้เลยค่ะ หมดขวดนี้เลยนะมาดามใส่หมดขวดนี้เลย ถ้ากรณีที่ลูกค้าเอาโซดานะถ้ากรณีลูกค้าเอาแบบไม่หวานเอาโซดาเยอะๆนะใส่หมดขวดเลย มา ใช้ได้กับทุกๆน้ำหวานนะคะใช้ได้หมด เนี่ยก็ได้แล้วเห็นไหม มีอะไรยากเลยเราปรับใช้เอาไม่ยากเลยนะคะก็ได้มาเป็น2แบบแบบแรกก็คือเป็นแบบที่ปกติที่มาดามทำนะคะมาดามก็จะได้ชิมให้ดูรีวิวให้ดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงเหรอไอแบบที่มาดามทำนะนี่ไงขอชิมซิ โคตรเข้มข้นเลย คุณรู้ไหมว่า เวลามีลูกค้ามาซื้อน้ำร้านมาดาม เขาจะพูดเสียงเดียวกันว่าร้านเนี้ย ถึงอาจจะราคาสูงกว่าสักหน่อยแต่ เขาเป็นร้านที่ไม่หวงเครื่องเลย คือใส่ก็ใส่แบบเทใส่เทใส่จนลูกค้าแบบโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอคือให้อย่างนี้เลยเหรอลูกค้าเขารู้สึกถึงความคุ้มค่าจริงอยู่ร้านมาดามขายแพงกว่าย่านที่มาดามอยู่นะคะขายแพงกว่าค่ะ5 บาท10 บาทมาดามขายแพงกว่าอยู่แล้วแต่มาดามให้แบบ ถึงใจลูกค้าก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้า feedback จากลูกค้าเวลาที่เขาไปพูดเขาจะบอกว่าร้านเนี้ยเข้มข้นมากๆให้แบบว่าถึงใจถึงเครื่องไม่เคยหวงเครื่องนะคะร้านมาดามจะถูกพูดถึงแบบนี้เนาะอ่ะคราวนี้อีกแบบนึงล่ะแบบที่เขาบอกว่าเอาโซดานำอ่ะไม่เอาหวานมากนะ แบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันจะเป็นไม่หวานมากมันจะมีความซ่าของโซดามากกว่าบางคนชอบกินแบบนี้จริงๆนะคะเพื่อนๆก็อาจจะเริ่มใส่น้ำหวานที่ 50 ml หรือลูกค้าบางคนชอบหวานน้อยกว่านี้อีกก็ใส่สัก 30 ml ก็ได้นะคะแล้วก็ใส่โซดาให้เต็มแก้วเลยแค่นั้นเองง่ายๆเห็นไหมมันง่ายแค่นี้เองนะเพื่อนๆลองเอาไปทำดูปรับใช้เอาเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่กินไม่เหมือนกันลูกค้าแต่ละคนก็กินไม่เหมือนกันคนเราชอบไม่เหมือนกันคุณต้องปรับเอานะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งต่อเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ